ครับผมกับ EP นี้นะครับกับเจ้าตัว Titanium 4x2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับผม ตัวนี้เขามีอะไรมาให้บ้างนะครับจะมีความสะดวกสบายให้เราก็คือมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ แล้วก็จะมีไฟ LED นะครับ มีไฟ C-Cam ให้ครับ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ LED นะครับผมเนี่ยรุ่นนี้เป็นไฟ LED หมดเลยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ และพลาดไม่ได้เลยด้วย Panoramic Moonroof มาพร้อมราวหลังคาที่ไว้จับ มาพร้อมกับเจ้า Sync 4A ขนาดใหญ่ของเรานะครับ เจ้าตัวนี้ทำอะไรได้ดีกว่าที่คิดนะครับผมไม่ธรรมดาครับเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยครับมีเมนูทั้งApple CarPlay Android Auto มาให้เรามีวิทยุมีโทรศัพท์ มีการสื่อสารใช้แบบ สามารถโทรคุยกันได้โดยที่เราไม่ต้องผ่านมือถือนะครับผมเนี่ยครับ นี่อันนี้ก็เป็นหน้าจอวิทยุนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวการตั้งค่าของตัวรถนะครับ โหมดการตั้งค่าตัวนี้ครับมาให้เยอะเหมือนกันครับ มีพร้อมออโต้โฮมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 องศานะครับ ผมสามารถดูได้หลายแบบนะครับ ตัวนี้เขาให้มาเยอะจริงๆครับ ตัวนี้แล้วก็กล้องเนี่ยครับต้องบอกว่า ชัดกว่าของทุกค่ายนะครับ หน้าจอชัดคมชัดมากครับผม แล้วก็มาดูกันครับว่า โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง โหมดการขับขี่เนี่ยเขามาให้มา 4 แบบนะครับ จะมีโหมดปกติเนี่ยครับมาพร้อมกับโหมดการขับขี่มาให้ 4 แบบนะครับ ตัวนี้ครับจะมีโหมดปกตินะครับผมแล้วก็มีโหมดประหยัดครับ มีโหมดลากพ่วงนะครับ แล้วก็มีโหมดถนนลื่น สนใจแบบโหมดไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับเยี่ยมมากครับ ตัวนี้ให้มาเยอะจริงๆครับผม ครับผม ก็ในราคานี้สเปคนี้แล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมของท้องตลาดนะครับ ก็ยังไงครับ ทักหาผมได้นะครับ เก๋เยี่ยมยุทธครับ 0954494533 EP หน้าผมจะพาไปดูรถเป็นตัว Platinum 4x4 นะครับ เจอกันครับ